ค่ะตอนนี้หนูก็กำลังติดป้ายนะคะป้ายที่จะติดกระเป๋านะคะสำหรับกิจกรรมแฟนซูมเนาะท่านใดที่สั่งเข้ามาตอนนี้ก็อีกไม่นานเกินรอแน่นอนนะคะติดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ป้ายสวยมากนะคะอย่างหนาอย่างดีเลยนะคะเนี่ย นะคะก็ ทุกใบก็จะติดป้ายแบบนี้ให้ก็ต้องมานั่งใส่แบบทีละใบทีละใบทีละใบนะคะแล้วก็ไม่พอนะคะหลังจากที่ใส่ป้ายให้ทุกคนเสร็จแล้วหนูก็จะ ห่อให้แบบนี้นะคะติดสติกเกอร์สวยงามนะคะหนูเองก็อยากให้ทุกคนได้รับแบบว่า สวยๆอะไรอย่างเงี้ยหนูเองก็ตั้งใจมากหวังว่าทุกคนจะชื่นใจนะคะ ป้ายก็จะมาแบบนี้นะคะแล้วก็อันนี้ก็ซื้อแยกต่างหากนะคะแล้วก็ มาใส่เพื่อที่จะ คล้องกระเป๋า นี้นะคะ นี่ คล้องแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะอาจจะยับนิดนึงนะคะเพราะว่า คือถ้าเกิดอยู่อย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่ค่อยยับเนอะอาจจะเป็นรอยทับบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็สามารถรีดได้นะคะแล้วก็ เวลาส่งไปเนี่ยก็จะพับไปนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีรอยยับบ้างนะคะแต่ว่าก็สามารถรีดได้นะคะ